ท่ามกลางแสงไฟนีออนที่ส่องประกายระยิบระยับและเสียงเพลงไทยเดิมที่คลอเคล้าเบาๆในร้านอาหารไทยโบราณสุดหรูใจกลางกรุงเทพที่ชื่อว่า ร้านดอกบัว เรื่องราวอันน่าประทับใจกำลังจะเริ่มต้นขึ้นร้านดอกบัวแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องการตกแต่ง ที่วิจิตรงดงามผสมผสานศิลปะไทยโบราณเข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัวบรรยากาศภายในร้านอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของอาหารไทยต้นตำรับ และเสียงพูดคุยเจื้อยแจ้วของลูกค้าที่ส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจและครอบครัวชนชั้นสูงณมุมหนึ่งของร้านชายชราวัย 70 ปีนามว่าชนรงค์กำลังก้าวเข้ามาอย่างช้าๆด้วยท่าทางที่ดูอ่อนล้าชนรงค์มีรูปร่างผอมบางหลังค่อมเล็กน้อยตะไมผิวสีน้ำผึ้งกร้านแดดบ่งบอกถึงชีวิตที่ผ่านความยากลำบากมาอย่างโชกโชนเขาสวมเสื้อผ้าฝ้ายทอมือสีน้ำตาลสีแดงย้อมสีแบบธรรมชาติลายช้างแบบดั้งเดิมที่เก่าจนแทบมองไม่เห็นลวดลาย กางเกงสีดำที่มีรอยประชุนหลายแห่งและรองเท้าแตะสานที่เก่าจนขาดชายชราถือไม้เท้าที่ทำจากไม้ไผ่เรียบง่ายพยุงตัวเขาไว้มือเหี่ยวยวย่นกำไม้เท้าแน่นแววตาของเขายังคงฉายแววความมุ่งมั่นแม้จะดูลึกล้ำและผ่านโลกมามากชนรงค์เดินตรงไปยังเคาน์เตอร์ต้อนรับพนักงานสาวสวยในชุดไทยประยุกต์สีทองอร่ามนามว่ามะลิเงยหน้าขึ้นจากสมุดลงคิวลูกค้าเมื่อเห็นสภาพของคุณตาชนรงค์ รอยยิ้มหวานที่ประดับบนใบหน้าก็จางลงเล็กน้อยเธอจ้องมองชายชราตั้งแต่หัวจรดเท้าอย่างพินิจพิเคราะห์แววตาฉายแววสงสัยและไม่ค่อยเป็นมิตร สวัสดีค่ะคุณตามีอะไรให้ช่วยไหมคะมะลิถามด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างเย็นชาแตกต่างจากตอนที่เธอต้อนรับลูกค้าคนอื่นๆสวัสดีหนูฉันขอแค่น้ำเปล่าสักแก้วชนรงค์ตอบด้วยเสียงแหบพร่าแต่แฝงไว้ด้วยความสุภาพ คำขอที่เรียบง่ายนั้นกลับทำให้บรรยากาศในร้านที่เคยคึกคักกลับเงียบลงอย่างฉับพลันสายตาหลายคู่จับจ้องมาที่ชายชราบ้างก็มองด้วยความสงสัยบ้างก็มองด้วยสายตาดูแคลนมะลิเลิกคิ้วสูงเธอไม่คิดว่าจะมีคนกล้าเข้ามาในร้านอาหารหรูแห่งนี้เพียงเพื่อขอน้ำเปล่าขอโทษนะคะคุณตาที่นี่เป็นร้านอาหารไม่ใช่โรงทานเราไม่มีน้ำเปล่าบริการฟรีค่ะถ้าคุณตาไม่สั่งอาหารดิฉันก็คงต้องขอเชิญคุณตาออกจากร้าน มะลิพูดอย่างตรงไปตรงมาเธอยักไหล่เล็กน้อยราวกับว่านี่เป็นเรื่องปกติฉันไม่ได้จะมารบกวนนะหนูฉันแค่อยากได้น้ำเปล่าสักแก้วจริงๆฉันเดินทางมาไกลและรู้สึกกระหายน้ำมากชนรงค์อธิบายน้ำเสียงของเขาเริ่มสั่นเล็กน้อย ถ้าคุณตากระหายน้ำ แถวนี้มีร้านสะดวกซื้ออยู่หลายร้านนะคะเชิญคุณตาไปซื้อน้ำที่นั่นดีกว่าค่ะ มะลิปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยเธอเริ่มรู้สึกหงุดหงิดที่ต้องมาเสียเวลากับชายชรา เสียงซุบซิบนินทาดังขึ้นเบาๆจากโต๊ะรอบข้างลูกค้าบางคนเริ่มหันมามองดูนั่นสิ กล้าดียังไงถึงเข้ามาในร้านนี้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อนร่วมโต๊ะคงคิดว่าเป็นโรงทานมั้งอีกคนเสริมชนรงค์ยังคงยืนหยัดอยู่ที่เดิมแม้จะถูกสายตาดูแคลนกดดันเขาพยายามรักษาความสงบฉันขอโทษที่ทำให้ลำบาก ฉันเพียงแค่อยากได้น้ำเปล่าสักแก้วฉันสัญญาว่าจะรีบดื่มและออกไปโดยเร็วที่สุดแต่คำขอของเขาก็ยังไม่เป็นผลมะลิถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย คุณตาคะฉันบอกไปแล้วว่าที่นี่ไม่มีน้ำเปล่าให้ฟรีๆถ้าคุณตาไม่สั่งอาหารก็กรุณาออกไปจากร้านด้วยค่ะฉันนรงค์กำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ถูกขัดจังหวะคุณตาจะเอายังไงกันแน่คะมะลิเริ่มขึ้นเสียงน้ำเสียงของเธอแข็งกร้าวขึ้นถ้าคุณตาไม่สั่งอะไรดิฉันจะให้พนักงานรักษาความปลอดภัยเชิญคุณตาออกไป บรรยากาศในร้านเริ่มตึงเครียดลูกค้าคนอื่นๆเริ่มมองเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความสนใจและความอึดอัดชนรงค์ยืนนิ่งรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวประหลาดชนรงค์เสียงหนึ่งดังขึ้นทำให้ชายชราหันนอกลับไปมองนั่นใครลูกชายของเขาหรือเปล่า ผู้คนเริ่มซุบซิบกันเองท่ามกลางความวุ่นวายชายหนุ่มวัยกลางคนท่าทางภูมิฐานในชุดสุดสากลสีเทาเข้มผมที่ถูกจัดแต่งทรงมาอย่างดีเนคไทสีน้ำเงินเข้ม และรองเท้าหนังขัดมันปราบเดินเข้ามาในร้านอย่างเร่งรีบชายหนุ่มคนนั้นคืออนุสรณ์ลูกชายของชนรงค์นั่นเองอนุสรณ์เป็นนักธุรกิจหนุ่มที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงเขาเป็นเจ้าของโรงแรมและรีสอร์ทหลายแห่งในกรุงเทพและจังหวัดท่องเที่ยวสำคัญในประเทศไทยเขามักจะปรากฏตัวตามงานสังคมชั้นสูงและเป็นที่รู้จักในแวดวงธุรกิจเมื่ออนุสรณ์เดินเข้ามาในร้านพนักงานและลูกค้าหลายคนจำเขาได้ทันที บรรยากาศในร้านเปลี่ยนไปอย่างฉับพลันจากความอึดอัดกลายเป็นความประหลาดใจและตื่นเต้นอนุสรณ์เดินตรงไปยังจุดที่พ่อของเขายืนอยู่ทันทีที่เขาเห็นชนรงค์ใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความกังวลพ่อเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมพ่อมายืนอยู่ตรงนี้พ่อแค่อยากได้น้ำเปล่าสักแก้วนะลูก แต่ชนรงค์ยังพูดไม่ทันจบอนุสรณ์ก็หันไปเผชิญหน้ากับมะลิ เกิดอะไรขึ้นทำไมคุณถึงปล่อยให้พ่อของผมยืนอยู่ตรงนี้อนุสรณ์ถามมะลิด้วยน้ำเสียงที่ดังและเฉียบขาดแววตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจมะลิที่ตอนแรกดูกร่างและมั่นใจตอนนี้กลับหน้าซีดเผือดเธอจำอนุสรณ์ได้ทันทีเขาเป็นหนึ่งในลูกค้าประจำของร้านและเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง คือคุณอนุสรณ์มะลิพยายามพูดอย่างตะกุกตะกักคุณตาเขาแค่มาขอน้ำเปล่านะคะ แต่เราไม่มีนโยบายให้น้ำเปล่าฟรีน้ำเปล่าอนุสรณ์ทวนคำอย่างไม่เชื่อหูคุณล้อเล่นหรือเปล่านี่คุณปฏิเสธที่จะให้น้ำเปล่ากับพ่อของผมงั้นเหรอคือทางเรา มะลิพยายามอธิบายแต่ก็ถูกอนุสรณ์ขัดจังหวะผมไม่สนนโยบายของคุณอนุสรณ์พูดเสียงดังขึ้นคุณรู้ไหมว่าพ่อของผมเป็นใครฉันไม่สนหรอกนะว่าพ่อของคุณเป็นใครเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมาแต่ที่นี่คือร้านอาหารหรูไม่ใช่ที่สำหรับ ฉันไม่สนหรอกนะว่าพ่อของคุณเป็นใครเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมาแต่ที่นี่คือร้านอาหารหรูไม่ใช่ที่สำหรับขอทานวิชัยผู้จัดการร้านวัย50 ปีรูปร่างท้วมสวมชุดสูทผู้จัดการสีน้ำเงินเข้มแบบไทยประยุกต์เดินเข้ามาสมทบใบหน้าของเขาบึ้งตึงเขาจ้องมองไปยังฉันณรงค์ด้วยสายตาดูถูกเหยียดหยามคุณอนุสรณ์สวัสดีครับวิชัยทักทายอนุสรณ์อย่างนอบน้อมก่อนจะหันไปพูดกับชนรงค์ด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวคุณลุง ผมว่าคุณลุงคงเข้าใจอะไรผิดที่นี่ไม่ใช่โรงทานหรือมูลนิธิเราขายอาหารและเครื่องดื่มไม่ได้แจกฟรีถ้าคุณลุงไม่มีเงินก็เชิญออกไปข้างนอกพอแล้ววิชัย อนุสรณ์ตะคอกใส่วิชัยเสียงดังทำเอาทุกคนในร้านสะดุ้งรวมถึงตัววิชัยเองด้วยคุณกล้าดียังไงถึงพูดกับพ่อผมแบบนี้พ่อวิชัยทวนคำอย่างงุนงงปนแปลกใจคุณลุงคนนี้เป็นพ่อของคุณอนุสรณ์อย่างนั้นหรือครับ ใช่นี่คือพ่อของผมอนุสรณ์ยืนยันเสียงของเขาดังก้องไปทั่วร้านและผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะถ้าคุณยังกล้าทำกิริยาแบบนี้กับพ่อผมอีก ผมจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุดวิชัยหน้าซีดเผือดเขารู้ดีว่าอนุสรณ์ไม่ใช่แค่ลูกค้าธรรมดาแต่เป็นนักธุรกิจที่มีอิทธิพลในวงการโรงแรมและร้านอาหาร การมีเรื่องกับอนุสรณ์อาจหมายถึงหายนะของหน้าที่การงาน ขอโทษครับคุณอนุสรณ์ผมไม่ทราบจริงๆว่าคุณลุงเป็นคุณพ่อของคุณผมต้องขอโทษแทนพนักงานของผมด้วยครับวิชัยกล่าวอย่างลนลานไม่ทราบอย่างนั้นเหรอ อนุสรณ์เค้นเสียงคุณดูไม่ออกเลยเหรือว่าคนที่มีบุญคุณต่ออย่างนี้คนที่บริจาคที่ดินให้กับวัดคนที่สร้างโรงเรียนให้กับชุมชน คือชายชราที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณคนนี้คำพูดของอนุสรณ์ ทำให้ทุกคนในร้านตกตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าชายชราในชุดซอมซ่อคนนี้จะมีประวัติความเป็นมาที่ไม่ธรรมดาพ่อของผมอนุสรณ์กล่าวต่ออาจจะดูไม่เหมือนเศรษฐี แต่เขาคือผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เขาอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นมาตลอดชีวิต เขาคือคนที่ผมภาคภูมิใจที่สุดวิชัยก้มหน้ารู้สึกละอายใจกับสิ่งที่ตนเองทำลงไปเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าชายชราคนนี้คือผู้มีพระคุณต่อชุมชน ผมไม่รู้จริงๆครับ ผมต้องขอโทษจริงๆครับคุณลุง ไม่เป็นไรหรอกฉันณรงค์พูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนฉันไม่ถือโทษโกรธเธอหรอก พ่อหนุ่มคุณไม่ถือโทษแต่ผมถือ อนุสรณ์ยังคงโกรธเขาหันไปพูดกับวิชัย ผมจะให้โอกาสคุณแก้ตัวคุณต้องขอโทษพ่อผมอย่างจริงใจและต้องชดเชยในสิ่งที่พวกคุณทำลงไป ครับคุณอนุสรณ์ผมยินดีทำทุกอย่างวิชัยตอบอย่างนอหนูออ่างบอใบไม้นอหนูไม้โทอ่างมอม้าดีอนุสรณ์พยักหน้าพรุ่งนี้ผมจะให้คนของผมมาพบคุณเราจะคุยกันเรื่องการสนับสนุนชุมชน และผมหวังว่าคุณจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ได้ครับคุณอนุสรณ์ผมจะทำอย่างสุดความสามารถและอีกอย่าง อนุสรณ์เว้นจังหวะผมต้องการให้คุณขอโทษพ่อผมต่อหน้าทุกคนในร้านนี้เดี๋ยวนี้วิชัยหน้าเสียเล็กน้อยแต่ก็ยอมทำตามคำสั่งของอนุสรณ์เขาก้าวไปยืนตรงหน้าฉันณรงค์ค้อมตัวลงต่ำแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงใจคุณลุงครับผมต้องขอโทษจริงๆสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นผมผิดไปแล้วที่ตัดสินคุณลุงจากภายนอก ผมสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกจากนั้นวิชัยหันไปพูดกับพนักงานและลูกค้าในร้านทุกท่านครับผมต้องขออภัยเป็นอย่างสูงสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ผมขอยอมรับผิด และให้คำมั่นสัญญาว่าจะปรับปรุงการให้บริการของเราให้ดียิ่งขึ้นผมขอให้ทุกท่านโปรดให้อภัยกับความผิดพลาดของผมในครั้งนี้ด้วยครับบรรยากาศในร้านเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากความอึดอัดกลายเป็นความรู้สึกผิดและเห็นใจ หลายคนรู้สึกละอายใจที่เคยดูแคลนฉันณรงค์ฉันขอโทษจริงๆนะคะคุณตามะลิเดินเข้ามาหาฉันณรงค์น้ำตาคลอเบ้าหนูผิดไปแล้วค่ะที่พูดจาไม่ดีกับคุณตาไม่เป็นไรหรอกหนูฉันณรงค์ยิ้มอย่างเมตตาทุกคนทำผิดพลาดกันได้คุณตานี่ใจดีจังเลยนะคะมะลิพูดทั้งน้ำตาหนูรู้สึกแย่จริงๆอย่าคิดมากเลยฉันณรงค์ปลอบถือว่าเป็นบทเรียนก็แล้วกันนะ ค่ะคุณตามะลิพยักหน้าแล้วนี่คุณตาอยากทานอะไรไหมคะเดี๋ยวหนูจะบริการให้อย่างดีเลยค่ะ มะลิอาสาไม่ละขอบใจมากฉันณรงค์ปฏิเสธฉันแค่อยากได้น้ำเปล่าสักแก้วก็พอเดี๋ยวดิฉันไปเอามาให้นะคะรอสักครู่ค่ะ มะลิรีบวิ่งไปหลังร้านพ่อครับพ่อจะรับอะไรเพิ่มไหมครับเดี๋ยวผมสั่งให้อนุสรณ์ถามพ่อไม่ละลูกพ่อแค่อยากพักสักหน่อยแล้วค่อยกลับบ้าน ตามใจพ่อนะครับไม่นานมะลิก็กลับมาพร้อมกับน้ำเปล่าหนึ่งแก้วเธอยื่นแก้วน้ำให้ฉันณรงค์ด้วยความเคารพน้ำเปล่าค่ะคุณตาขอใบใจนะหนูฉันณรงค์รับแก้วน้ำมาดื่มร้านดอกบัวยินดีต้อนรับคุณตานะคะถ้าคุณตาผ่านมาแถวนี้อีกแวะมาพักที่นี่ได้ตลอดเลยนะคะมะลิกล่าวขอบใจจ้าฉันณรงค์ยิ้มพ่อครับพ่อจำคุณน้าสวีนี้ที่ขายผ้าไหมตรงหัวมุมถนนได้ไหมครับอนุสรณ์ถามขึ้น จำได้สิทำไมเหรอลูกฉันณรงค์สงสัยตอนที่ผมขับรถผ่านมา ผมเห็นร้านแกดูทรุดโทรมมากเลยครับอ้าวจริงเหรอฉันณรงค์ขมวดคิ้วไม่ค่อยได้เจอกันนานเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าพ่ออยากไปเยี่ยมแกเดี๋ยวผมพาไปนะครับอนุสรณ์เสนอดีเหมือนกันลูก พ่อก็คิดถึงแกอยู่พอดีงั้นเราไปกันเลยไหมครับไปสิชนรงค์และอนุสรณ์ลุกขึ้นจากโต๊ะก่อนจะเดินออกจากร้าน ทั้งคู่หันไปขอบคุณวิชัยและมะลิที่ดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีขอบคุณมากนะคะคุณลุงคุณอนุสรณ์มะลิกล่าวไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับวิชัยเสริม ครับค่ะชนรงค์และอนุสรณ์ตอบพร้อมกันเมื่อทั้งสองเดินออกมาถึงหน้าร้านบรรดาแขกที่นั่งอยู่เริ่มหันมามอง เมื่อเห็นดังนั้นชนรงค์หยุดเดินหันกลับไปเผชิญหน้ากับทุกคนในร้านสายตาของเขากวาดมองไปรอบๆอย่างช้าๆฉันอยากจะขอบคุณทุกคนที่อยู่ที่นี่ในวันนี้ชนรงค์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงใจฉันรู้ว่าฉันอาจจะดูแปลกไปสักหน่อยในสายตาของพวกคุณแต่ฉันอยากจะบอกว่าการตัดสินคนจากภายนอกนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องฉันอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าทุกคนมีคุณค่าในตัวเองไม่ว่าเขาจะยากดีมีจนหรือแต่งตัวอย่างไรทุกคนสมควรได้รับความเคารพฉันณรงค์พูดต่อและฉันหวังว่าเหตุการณ์ในวันนี้จะเป็นบทเรียนให้กับทุกคน ขอบคุณครับค่ะคุณลุงเสียงตอบรับดังขึ้นจากหลายๆโต๊ะชนรงค์ยิ้มรับก่อน จะเดินออกจากร้านไปโดยมีอนุสรณ์เดินเคียงข้างบรรยากาศในร้านดอกบัวกลับมาคึกคักอีกครั้งแต่ครั้งนี้แตกต่างออกไปทุกคนต่างพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นหลายคนรู้สึกประทับใจในตัวชนรงค์และรู้สึกผิดที่เคยมองเขาด้วยสายตาดูถูกฉันไม่คิดเลยว่าคุณลุงคนนั้นจะเป็นคนดีขนาดนี้หญิงสาวคนหนึ่งพูดกับเพื่อน นั่นสิฉันรู้สึกละอายใจจริงๆที่เคยคิดไม่ดีกับเขาเพื่อนของเธอตอบต่อไปนี้ฉันจะไม่ตัดสินใครจากภายนอกอีกแล้วชายหนุ่มอีกคนกล่าวฉันก็เหมือนกันฉันว่าเราควรทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็นการไถ่โทษหญิงสาวคนเดิมเสนอไถ่โทษเพื่อนของเธอสงสัยใช่หญิงสาวพยักหน้าเราควรรวมเงินกันเพื่อช่วยเหลือชุมชนเหมือนที่คุณลุงคนนั้นเคยทำความคิดดีนะฉันเห็นด้วยชายหนุ่มสนับสนุนฉันด้วยฉันก็ด้วยเสียงสนับสนุนดังขึ้นจากหลายๆโต๊ะวิชัยและมะลิมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งรู้สึกผิดประทับใจและโล่งใจฉันไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์ในวันนี้จะจบลงแบบนี้มะลิพูดกับวิชัยนั่นสิวิชัยพยักหน้าฉันเองก็ไม่คิดเหมือนกันคุณลุงคนนั้นเป็นคนดีจริงๆฉันรู้สึกละอายใจมากเลยค่ะที่เคยทำไม่ดีกับเขาฉันก็เหมือนกันวิชัยถอนหายใจแต่ถือว่ายังโชคดีที่ทุกอย่างคลี่คลายไปได้ด้วยดีค่ะมะลิเห็นด้วยฉันคิดว่าเหตุการณ์ในวันนี้จะเป็นบทเรียนที่ดีให้กับเราใช่วิชัยเห็นด้วยต่อไปนี้เราจะไม่ตัดสินใครจากภายนอกอีกแล้วเราจะปฏิบัติต่อลูกค้าทุกคนอย่างเท่าเทียมกันมะลิกล่าวเสริม ถูกต้องวิชัยยิ้มและเราจะต้องให้บริการลูกค้าให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ค่ะฉันเห็นด้วย มะลิพยักหน้า แล้วเรื่องที่คุณอนุสรณ์จะให้คนของเขามาพบเราล่ะมะลิถามฉันก็กังวลอยู่เหมือนกันวิชัยตอบแต่ฉันคิดว่าเราควรเตรียมตัวให้พร้อมและให้ความร่วมมือกับพวกเขาอย่างเต็มที่ค่ะฉันคิดว่าเราควรทำอย่างนั้น มะลิเห็นด้วย ฉันหวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีวิชัยพูดฉันก็หวังอย่างนั้นค่ะ มะลิกล่าวเอาล่ะวิชัยตบมือเบาๆกลับไปทำงานกันเถอะค่ะมะลิรับคำทั้งสองกลับไปทำงานด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้สอนบทเรียนอันล้ำค่าให้กับพวกเขาและพวกเขาก็ตั้งใจที่จะนำบทเรียนนั้นไปใช้ในการทำงานและในชีวิตณร้านขายผ้าไหมเล็กๆริมถนนบรรยากาศเงียบเหงาแตกต่างจากร้านดอกบัวโดยสิ้นเชิง ร้านนี้เป็นร้านชั้นเดียวติดแอร์ภายในร้านดูเก่าและทรุดโทรมผนังมีรอยร้าวหลายแห่งสีหลุดลอกออกเป็นแผ่นๆสินค้าภายในร้านส่วนใหญ่เป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายและเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่ดูเก่าและไม่ทันสมัยหญิงเจ้าของร้านวัย60 ปีชื่อสวีนีกำลังนั่งเหม่อมองออกไปนอกร้านด้วยแววตาที่เศร้าหมองเธอสวมเสื้อผ้าฝ้ายสีหม่นๆใบหน้าซูบตอบและมีริ้วรอยแห่งความกังวล สวีนีเสียงเรียกดังขึ้นทำให้สวีนีหันกลับมามองอ้าวชนรงค์สวีนีอุทานอย่างดีใจเมื่อเห็นว่าใครเป็นคนเรียกไม่ได้เจอกันนานเลยสบายดีไหม สบายดีแล้วเธอล่ะฉันณรงค์ถามก็เรื่อยๆสวีนีตอบน้ำเสียงแผ่วเบาร้านก็เงียบเหงาอย่างที่เห็นทำไมล่ะฉันณรงค์ถามด้วยความสงสัยเมื่อก่อนร้านเธอขายดีมากเลยไม่ใช่เหรอ ก็ใช่สวีนีถอนหายใจแต่เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีคนไม่ค่อยมีเงินซื้อของแล้วเธอได้ลองขายออนไลน์ดูบ้างหรือเปล่าฉันณรงค์ถามต่อยังเลยสวีนีส่ายหน้าฉันทำไม่เป็นนะ ให้ฉันช่วยไหมล่ะอนุสรณ์เสนอผมพอจะมีความรู้เรื่องนี้อยู่บ้างจริงเหรอสวีนีตาเป็นประกายจะดีเหรอดีสิอนุสรณ์ยิ้มไม่มีอะไรเสียหาย ขอบใจมากล่ะอนุสรณ์สวีนีซาบซึ้งใจถ้าได้เธอกับชนรงค์มาช่วย ร้านฉันคงจะดีขึ้นบ้างไม่ต้องห่วงหรอกชนรงค์ปลอบเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองจ้ะสวีนียิ้มทั้งน้ำตาฉันหวังว่าอย่างนั้นแล้วนี่เธอมีอะไรให้ฉันช่วยอีกไหมฉันณรงค์ถาม สวีนีอึกอักคือว่าฉันค้างค่าเช่าร้านมา2 เดือนแล้วนะ อะไรนะฉันณรงค์ตกใจทำไมไม่บอกฉันแต่แรกฉันเกรงใจนะสวีนีตอบเสียงเบาไม่ต้องเกรงใจฉันณรงค์พูดมีอะไรก็บอกกันตรงๆจ้ะแล้วเจ้าของที่เขาว่ายังไงบ้างฉันณรงค์ถามเขาก็ให้เวลาฉันอีกเดือนหนึ่งสวีนีตอบแต่ถ้าฉันยังหาเงินไปจ่ายเขาไม่ได้ เขาก็จะยึดร้านฉันไม่ต้องกังวลนะฉันณรงค์ปลอบเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง ขอบใจมากนะฉันณรงค์สวีนีน้ำตาไหลเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลยไม่เป็นไรหรอกฉันณรงค์ยิ้มเราเป็นเพื่อนกัน ก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วพ่อครับอนุสรณ์เรียกผมว่าเรากลับไปที่ร้านดอกบัวกันก่อนดีกว่าทำไมล่ะลูกฉันณรงค์สงสัย ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณวิชัยศักดิ์หน่อยนะครับอนุสรณ์ตอบเรื่องอะไรเหรอลูก เดี๋ยวพ่อก็รู้ครับ อนุสรณ์ยิ้มอย่างมีเลสไนก็ได้ ฉันณรงค์ตอบอย่างงงๆ ทั้งสามคนเดินกลับไปที่ร้านดอกบัวเมื่อไปถึงอนุสรณ์ขอตัวแยกไปคุยกับวิชัยตามลำพัง คุณอนุสรณ์มีอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับ วิชัยถามอย่างนอนหนูออ่างบอใบไม้นอนหนูไม้โทอ่างมอมาผมมีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณหน่อยนะครับ อนุสรณ์กล่าว เรื่องอะไรเหรอครับ คือว่าผมอยากจะขอซื้อร้านดอกบัวนะครับ ซื้อร้านดอกบัววิชัยทวนคำอย่างตกตะลึง คุณอนุสรณ์ล้อเล่นหรือเปล่าครับ ผมพูดจริง อนุสรณ์ยืนยัน ผมอยากจะซื้อร้านนี้ แต่ร้านนี้ไม่ได้ประกาศขายนะครับ ผมรู้ อนุสรณ์ตอบ แต่ผมอยากจะเสนอราคาที่สูงกว่าราคาตลาดให้กับคุณ วิชัยลังเล คือว่าผมไม่ใช่เจ้าของร้านนะครับ ผมเป็นแค่ผู้จัดการ ไม่เป็นไร อนุสรณ์ยิ้ม คุณช่วยติดต่อเจ้าของร้านให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ได้ครับ วิชัยตอบ เดี๋ยวผมจะลองคุยกับเขาดู ขอบคุณมากครับ อนุสรณ์กล่าว ผมหวังว่าเราจะตกลงกันได้ ครับผมก็จะพยายามอย่างเต็มที่ครับ แล้วก็อนุสรณ์เว้นจังหวะ ผมอยากจะให้คุณช่วยเป็นผู้จัดการร้านให้กับผมด้วย เป็นผู้จัดการร้าน วิชัยทวนคำอย่างไม่อยากจะเชื่อหู คุณอนุสรณ์หมายความว่า ใช่ อนุสรณ์พยักหน้า ผมอยากจะให้คุณมาบริหารร้านนี้ให้กับผม แต่ผมเพิ่งจะทำเรื่องไม่ดีกับคุณพ่อของคุณไปนะครับ ผมรู้ อนุสรณ์ตอบ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนสมควรได้รับโอกาสครั้งที่สอง คุณอนุสรณ์วิชัยน้ำตาคลอ ผมไม่รู้จะพูดยังไงดี ไม่ต้องพูดอะไรหรอกครับ อนุสรณ์ยิ้ม แค่ตอบตกลงก็พอ ครับ วิชัยพยักหน้าทั้งน้ำตา ผมตกลงครับ ผมจะทำหน้าที่ผู้จัดการร้าน ให้กับคุณอนุสรณ์อย่างสุดความสามารถ ขอบคุณมากครับคุณวิชัย อนุสรณ์กล่าว ผมเชื่อว่าเราจะทำงานร่วมกันได้ดี ครับผมก็จะพยายามอย่างเต็มที่ครับ ดีครับ อนุสรณ์ยิ้ม งั้นเรามาเริ่มงานกันเลยดีกว่า ครับคุณอนุสรณ์หลังจากนั้นอนุสรณ์ก็ติดต่อกับเจ้าของร้านดอกบัวและตกลงซื้อร้านได้สำเร็จเขายังคงให้วิชัยเป็นผู้จัดการร้าน และให้วิชัยช่วยปรับปรุงร้านให้ดียิ่งขึ้น อนุสรณ์ยังได้ช่วยเหลือสวีนีโดยการให้เงินเธอไปจ่ายค่าเช่าร้าน และช่วยเธอขายผ้าไหมออนไลน์ ไม่นานร้านดอกบัวก็กลับมาคึกคักอีกครั้งลูกค้าต่างชื่นชม ในการบริหารงานของวิชัย และการบริการที่ดีเยี่ยมของพนักงานทุกคนส่วนร้านผ้าไหมของสวีนีก็เริ่มขายดีขึ้น เรื่อยๆเธอสามารถปลดหนี้ได้และมีเงินเหลือเก็บฉันณรงค์รู้สึกมีความสุขมากที่ได้เห็น ทุกคนมีความสุขเขารู้สึกขอบคุณอนุสรณ์ที่ช่วยเหลือทุกคน ขอบใจมากลูก ฉันณรงค์พูดกับอนุสรณ์ที่ช่วยทุกคน ไม่เป็นไรครับพ่อ อนุสรณ์ยิ้ม ผมยินดีทำอยู่แล้ว พ่อภูมิใจในตัวลูกมากนะ ฉันณรงค์กล่าว ผมก็ภูมิใจในตัวพ่อมากเหมือนกันครับ อนุสรณ์ตอบ พ่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผมมาตลอด พ่อไม่ได้ทำอะไรมากหรอกลูก ฉันณรงค์ถ่อมตัว พ่อทำมากครับ อนุสรณ์ยืนยัน พ่อสอนให้ผมรู้จักการให้การแบ่งปันและการช่วยเหลือผู้อื่น ขอบใจนะลูก ฉันณรงค์ยิ้ม ครับพ่อ อนุสรณ์ยิ้มตอบพ่อครับ อนุสรณ์เรียก อะไรเหรอลูก ฉันณรงค์ถาม ผมอยากจะทำอะไรเพื่อพ่อสักอย่างนะครับ อนุสรณ์กล่าว ทำอะไรเหรอลูก ผมอยากจะสร้างมูลนิธิในชื่อของพ่อนะครับ อนุสรณ์ตอบ เพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนและได้โอกาส มูลนิธิ ฉันณรงค์ทวนคำอย่างแปลกใจ ครับ อนุสรณ์พยักหน้า ผมอยากจะให้มูลนิธินี้เป็นตัวแทนของพ่อ ในการช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป พ่อ ฉันณรงค์น้ำตาไหล พ่อไม่รู้จะพูดยังไงดี ไม่ต้องพูดอะไรหรอกครับพ่อ อนุสรณ์ยิ้ม แค่พ่ออนุญาตก็พอครับ พ่ออนุญาตสิลูก ฉันณรงค์ตอบทั้งน้ำตา พ่อดีใจมากที่ลูกคิดแบบนี้ ขอบคุณครับพ่อ อนุสรณ์กล่าว พ่อต่างหากที่ต้องขอบใจลูก ฉันณรงค์พูด ขอบใจที่ลูกเป็นลูกพ่อ ผมก็ขอบคุณที่พ่อเป็นพ่อผมครับ อนุสรณ์กล่าว สองพ่อลูกสวมกอดกันด้วยความรักและความผูกพัน หลังจากนั้นอนุสรณ์ก็ดำเนินการจัดตั้งมูลนิธิฉันณรงค์จนสำเร็จมูลนิธิแห่งนี้ได้ช่วยเหลือเด็กยากจน และได้โอกาสมากมาย ฉันณรงค์ยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เขายังคงช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ และเขาก็มีความสุขมากที่ได้เห็นทุกคนมีความสุขเรื่องราวของฉันณรงค์ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายหลายคนเริ่มหันมาช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น หลายคนเริ่มรู้จักการแบ่งปันหลายคนเริ่มรู้จักการให้และนี่คือเรื่องราวของฉันณรงค์ชายชราผู้ยิ่งใหญ่ผู้ซึ่งสอนให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่ฐานะหรือการแต่งกายแต่อยู่ที่จิตใจ และการกระทำณร้านดอกบัวภายใต้การบริหารงานของอนุสรณ์และวิชัยกิจการเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างมากมีการปรับปรุงร้านใหม่ ให้สวยงามและทันสมัยยิ่งขึ้นเมนูอาหารถูกพัฒนาให้หลากหลายและอร่อยยิ่งขึ้น พนักงานทุกคนได้รับการฝึกอบรมให้มีจิตใจบริการที่ดีเยี่ยมลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างชื่นชมและกลับมาใช้บริการอย่างสม่ำเสมออนุสรณ์ ยังได้นำแนวคิดการช่วยเหลือสังคมมาใช้กับร้านดอกบัวโดยจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิฉันรงค์เช่นการจัดงานประมูลภาพวาดฝีมือเด็กๆในมูลนิธิการจัดคอนเสิร์ตการกุศลและการจัดกิจกรรมสอนทำอาหารไทยให้กับชาวต่างชาติ โดยรายได้ส่วนหนึ่งจะถูกนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิวิชัยเองก็เปลี่ยนแปลงไปมากเขาไม่เพียงแต่เป็นผู้จัดการร้านที่เก่งกาจเท่านั้นแต่เขายังกลายเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อเขาคอยดูแลพนักงานทุกคนเป็นอย่างดีและยังคอยช่วยเหลือลูกค้าอย่างเต็มที่เขากลายเป็นที่รักและเคารพของทุกคนในร้านมะลิเองก็เปลี่ยนไปเธอไม่เพียงแต่สวยขึ้นแต่เธอยังมีจิตใจที่งดงามเธอให้บริการลูกค้าด้วยความเต็มใจและเอาใจใส่ เธอมักจะเข้าร่วมกิจกรรมการกุศลของทางร้านอยู่เสมอ และเธอก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของร้านดอกบัวส่วนสวีนีหลังจากที่ร้านผ้าไหมของเธอเริ่มขายดีเธอก็ไม่ลืมที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นเธอมักจะนำผ้าไหมไปบริจาคให้กับเด็กๆในมูลนิธิฉันรงค์อยู่เสมอและเธอก็ยังคอยช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ยากจนอยู่เสมอนอกจากนี้อนุสรณ์ยังได้ขยายกิจการร้านอาหารของเขาไปยังต่างจังหวัดโดยเปิดร้านอาหารไทยในหลายๆ จังหวัดเขาได้นำแนวคิดการช่วยเหลือสังคมไปใช้กับร้านอาหารทุกแห่ง โดยจัดให้มีโครงการฝึกอบรมอาชีพให้กับชาวบ้านในท้องถิ่น และรับซื้อวัตถุดิบจากเกษตรกรในท้องถิ่น เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนอนุสรณ์ยังได้ร่วมมือกับองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนในการจัดกิจกรรมเพื่อสังคม เช่น โครงการปลูกป่าโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงของอนุสรณ์ธุรกิจของเขาจึงเจริญเติบโตอย่างมั่นคง และยั่งยืนเขากลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และเป็นที่ยอมรับของสังคมเขายังคงสานต่อเจตนารมณ์ของพ่อโดยการช่วยเหลือผู้อื่น และสร้างประโยชน์ให้กับสังคมอยู่เสมอเรื่องราวของชนรงค์อนุสรณ์และร้านดอกบัวได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันไปทั่วกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายให้หันมาทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น และสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นหลายปีผ่านไปมูลนิธิฉันรงค์เติบโตขึ้นอย่างมั่นคงกลายเป็นองค์กรการกุศลชั้นนำของประเทศที่ให้ความช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสผู้ยากไร้และผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆอย่างกว้างขวางชื่อเสียงของชนรงค์เป็นที่รู้จักและเคารพยกย่องไปทั่วผู้คนต่างจดจำเขาในฐานะผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่แม้ว่าชนรงค์จะจากโลกนี้ไปแล้วแต่คุณงามความดีของเขายังคงอยู่ ผู้คนยังคงจดจำเรื่องราวของเขาและนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตอนุสรณ์ยังคงสืบสานเจตนารมณ์ของพ่อโดยการบริหารมูลนิธิฉันรงค์อย่างเข้มแข็งและยังคงช่วยเหลือผู้อื่นอย่างต่อเนื่องร้านดอกบัวยังคงเจริญรุ่งเรืองภายใต้การบริหารงานของวิชัยที่ตอนนี้กลายเป็นผู้จัดการที่มากประสบการณ์และเป็นที่นับถือของพนักงานทุกคนมะลิเองก็เติบโตขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้จัดการที่เก่งกาจและมีน้ำใจ ส่วนสวีนีก็ยังคงดำเนินกิจการร้านผ้าไหมของเธอต่อไป โดยมีอนุสรณ์คอยให้คำปรึกษาและช่วยเหลืออยู่เสมอทุกๆปีในวันครบรอบการจากไปของชนรงค์อนุสรณ์วิชัยมลิสวีนีและชาวชุมชนจะมารวมตัวกันที่ร้านดอกบัวเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับชนรงค์และรำลึกถึงคุณงามความดีของเขาเรื่องราวของชนรงค์ยังคงถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นกลายเป็นนิทานสอนใจที่เตือนสติผู้คนว่าคุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์ ไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกฐานะหรือทรัพย์สินเงินทองแต่อยู่ที่จิตใจที่ดีงามการกระทำที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และการช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชนรงค์ ชายชราผู้มีจิตใจงดงามผู้ซึ่งเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมากมายและสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนหันมาทำความดีเพื่อสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นตลอดไป